เรื่องรับรองรายงานการประชุม นะครับมีใครจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันหลังจากที่ที่จะอ่านหนังสือแล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้ หนึ่งก็คือที่ผมจะรับราชการก็ต้องสะอาดด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ สุขุมวิทที่พาดผ่านศรีราชานะครับในตัวนี้นะครับในเรื่องของขยะซึ่งเป็นขยะตามบ้านนะครับ รองสามก็คือท่านทิติรัตน์ นะครับท่านรองทิติรัตน์บอกว่า เสียงข่าวก็ยังก็ยัง น่าว่า เป็นเมืองใหญ่ๆแล้วเนี่ยดูกันอย่างนั้นแล้วเนี่ย มาก มีการใช้มากมาก
เราก็จะดำเนินการตามนั้นนะคะท่าน
เอาเอาเอาง่ายๆก็คืออย่างนี้นะครับว่าขณะนี้ ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็บริหารจังหวัดไปนะครับนี่ก็คือเอ่อเอ่อ สิ่งที่ท่านผู้ว่าได้ให้นโยบายแล้วก็บางโครงการท่านก็ อุดหนุนเงินมาให้เทศบาลศรีราชาด้วยนิดหน่อยนะครับดังนั้นเอ่อเมื่อเอ่อนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะขอเรื่องแล้วก็ขอตามตามเรื่องนะครับเมื่อวานนี้ก็